สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ PEA PHICHAI สถานที่ที่ดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานตามหลักมาตรฐานสากล เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจรับชมวิดีโอแนะนำด้านความปลอดภัยเบื้องต้นและวิธีปฏิบัติในการเกิดเหตุฉุกเฉินครับ อาคารสำนักงานแห่งนี้เป็นอาคารปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ภายในสำนักงาน ท่านสามารถสูบบุหรี่ได้ในเฉพาะพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นเขตสูบบุหรี่เท่านั้นครับ เขตสูบบุหรี่อยู่บริเวณด้านหลังสำนักงาน ห่างจากตัวอาคาร 5 เมตรครับ ขณะนี้ทุกท่านอยู่ในอาคารสำนักงาน เวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือได้ยินสัญญาณฉุกเฉินดังขึ้น ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 มองหาป้ายสัญลักษณ์ทางออก หรือป้ายนำทางหนีไฟ ป้ายสัญลักษณ์ทั้งสองจะอยู่ตามจุดต่างๆในอาคารสำนักงาน เพื่อนำทางทุกท่านไปสู่ทางออกที่ปลอดภัยสำหรับอาคารสำนักงานแห่งนี้มีเส้นทางหนีไฟสองทาง ซึ่งจะนำท่านไปยังนอกอาคารได้อย่างปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 สังเกตเจ้าหน้าที่ของเราที่จะถือธงสัญลักษณ์นำทางหนีไฟ พวกเขาจะอยู่ประจำที่ทางออกฉุกเฉิน เพื่อนำการอพยพแก่ท่านครับ ขั้นตอนที่ 3 ขอให้ทุกท่านเดินตาม และทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่ของเราจะนำทางท่านด้วยธงสัญลักษณ์นำทางหนีไฟ เพื่อออกจากอาคารสำนักงานไปสู่พื้นที่ปลอดภัย ณ จุดรวมพลบริเวณลานหน้าเสาธงหน้าอาคารสำนักงานครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ด้วยความห่วงใยจาก PEA PHICHAI ขอบคุณครับ